วันนี้เราจะมาทำค้างผักกันเพื่อนๆได้เวลาแล้ว ลงหลุมไปก่อน ทำไมรู้สึกว่าสูงจัง อ้าวไม่เท่ากัน ตัวนี้สูงเกินไป ก่อนนะ ตัวนี้สูง ตัวนี้ต่ำต้องเอาสูงสูงเหมือนกันเนาะ นี่ เอาไม้ที่เท่าๆกันเนาะเพื่อนๆบางทีตัดมาไม่เสมอเนาะ ไม่เท่ากันไหมอ่ะ ผมเสาไว้เลย ต้องหันตัวนี้ปากฉลามนี่ ต้องหันตัวนี้ แนวขวางเนาะเพื่อนๆ นี่ หันไปตำแหน่งเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็มัดเชือกนะเพื่อนๆมัดเชือกก่อนเพื่อกางตะข่าย จริงๆก็ทำเอาไว้หลายคลิปแล้วนะคะแต่ว่าเป็นคลิปเก่า นานแล้วล่ะ มัดเชือกอย่างนี้เลยค่ะ เส้นนี้ไม่ต้องมัดแน่นนะคะ มัดหย่อนๆเอาไว้มัดหย่อนๆเอาไว้ก่อน ส่วนเส้นที่สองก็จะเป็น มัดข้างล่างเนาะมัดกับไม้ไผ่ข้างล่างเนาะเพื่อนๆ เชือกข้างล่างก็มัดตึงนะคะมัดตึงแต่ข้างบนก็มัดหย่อนเอาไว้ เขาจะได้กางตะข่ายง่ายเนาะเพื่อนๆแล้วเราก็กางตะข่ายเลย ดูตะข่ายให้ตรงกึ่งกลาง ดูว่าจะหันไปทางไหนเนาะ ก็สอด เชือกเข้าไปค่ะ สอดเชือกเข้าไปก่อน แล้วก็สอดตะข่ายข้างล่าง ให้มัน ให้มันหน้าเดียวกันเนาะเพื่อนๆเนาะ ได้ง่ายต่อการกางเนาะ ถ้าพันก็กางยากเหมือนกันนะคะตะข่ายเนี่ย อันนี้จะถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถูกไหมลูกว่า เสร็จแล้วเราก็มัด มัดตรงนี้ก่อน กางตะข่ายได้แล้วก็มัดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นเลยจ้า ตะข่ายขึ้นเลยนะคะ อย่างนี้ โอเคเรากางตะข่ายได้แล้วเพื่อนๆ ได้แล้วช่องหนึ่งข้างล่างต้องมัดให้ดีกว่านี้ค่ะเชือกข้างล่างไม่ดีเดี๋ยวจะต้องเอาเชือกข้างล่างมาเปลี่ยนใหม่นะคะ เดี๋ยวจะทำให้เสร็จค่ะ โอเควันนี้ได้แค่นี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะเพื่อนๆพามาทำค้างผัก บ๊ายบายค่ะ